ไปดูธารน้ำใจที่ยังคงหลั่งไหลไปให้กับพี่น้องชาวมูโนะอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดนะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้นำทีมลงพื้นที่ตำบลมูโนะมอบเงินช่วยเหลือให้กำลังใจเยียวยาผู้ประสบภัย นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยดร.นาทีรัชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบภัยจำนวน 55,000 บาทมีการมอบนมกล่องนะครับ 2,400 กล่องต้นมะพร้าว 500 ต้นและเงินช่วยเหลือให้กับโรงเรียนบ้านมูโนะอีกจำนวน 10,000 บาทรวมถึงยังมีการมอบผ้าละหมาดให้ครัวเรือนละ 2 ชุดจำนวน 101 ครัวเรือนและก็ถุงยังชีพด้วย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ครั้งนี้ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องชาวมูโนะและขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือขณะนี้มีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เชื่อมั่นว่าอีกไม่นานสถานการณ์จะคลี่คลาย ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย โดยเฉพาะกลุ่มสมาชิกสหกรณ์การเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยกลุ่มนี้จะมีการดูแลเรื่องการส่งเสริมอาชีพ การแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือน ผ่านทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส โดยจะมีการพิจารณาว่าแต่ละรายจะสามารถช่วยเหลือในรูปแบบใด เพื่อไม่ทำให้เป็นหนี้ศูนย์หรือหนี้เสีย
ด้านนางหทัยชนกเตะเสนนะครับผู้ประสบภัยชาวมูโนะก็ได้กล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดก็ได้มีหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือสอบถามความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดดีใจมากที่หน่วยงานภาครัฐรวมถึงเอกชนเนี่ยไม่ทอดทิ้งส่วนความต้องการในขณะนี้คือเงินครับที่จะนำมาใช้เพื่อที่จะในเรื่องของการทดแทนสิ่งจำเป็นเพราะหลายครัวเรือนตอนนี้ยังคงตกงานขณะที่ทุกคนต่างจำเป็นต้องกินต้องใช้แล้วก็มีภาระรายจ่ายของครอบครัว